โรนัลโด้สร้างสถิติสุดยาวนาน 18 ปีติดหลังยิงประตูในยูโรปาลีก คริสเตียโน่ โรนัลโด้ยอดกองหน้าของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกลับมาทำประตูได้อีกครั้ง หลังซัดไป1ลูกในเกมยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 5 ในกลุ่ม E ซึ่งก็เป็นเกมที่ปีศาจแดงเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเอาชนะเชริฟไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 ในวันพฤหัสบดีที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมาด้วยประตูในเกมดังกล่าวนะครับส่งผลให้โรนัลโด้เนี่ยทำไปแล้ว 15 ประตูในรอบปฏิทิน 2022 ส่งผลให้เขาสร้างสถิติยิงอย่างน้อย 15 ลูก ยาวนาน 18 ปีติดครับซึ่งใน 18 ปีนี้ก็รวมสมัยที่เขาเล่นกับแมนยูไนเต็ดรอบแรกเรอัลมาดริดยูเวนตุสและก็เล่นให้กับปีศาจแดงรอบ 2 นะครับซึ่งสถิติยิงประตูของโรนัลโด้ในรอบปฏิทิน 1 ปีก็มีดังนี้นะครับปี 2005 ยิงได้ 15 ประตูปี 2006 ยิงได้ 25 ประตู 2007 ทำได้ 34 ประตู 2008 ทำได้ 35 ประตู 2009 ทำได้ 30 ประตู 2010 48 ประตู 2011 60 ประตู 2012 63 ประตู 2013 69 ประตู 2014 61 ประตู 2015 57 ประตู 2016 55 ประตู 2017 53 ประตู 2018 49 ประตู 2019 39 ประตู 2020 44 ประตู 2021 46 ประตู และ 2022 ทำไปแล้ว 15 ประตู ซึ่งก็ยังไม่หมดปีปฏิทินนะครับ รอดูครับว่าจะไปจบที่เท่าไหร่ ต่อมานะครับเราขอมาดูบทสัมภาษณ์ของดิโอโก ดาโลนะครับซึ่งก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าดีใจที่เห็นโรนัลโดเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งดาโลนะครับมีโอกาสเล่นร่วมกับโรนัลโดทั้งสโมสรและทีมชาติเลยนะครับซึ่งดาโลก็ได้เผยนะครับว่าการที่มีโรนัลโดอยู่ในทีมเนี่ยมันช่วยให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เรามีความสุขมากๆที่คริสเตียโน่เมื่อวานนี้เขาทำประตูได้นี่คือสิ่งที่เขาทำมาตลอดช่วง 20 ปีจนถึงปัจจุบันทุกๆ ครั้งที่เขาอยู่ในสนามและทุกครั้งที่เขาช่วยเรา เราเป็นทีมที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นเรามีความสุขมากๆที่เขาอยู่ที่นี่ดิโอโก ดาโลเผยนั่นแหละครับหลังจากที่โรนัลโดนะครับผ่านเรื่องราวร้ายๆมาไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เดินออกจากสนามก่อนจบเกมหลังจากนั้นก็โดนถอดชื่อออกจากเกมที่บุกไปเยือนเชลซีพอกลับมาเล่นในยูโรปาลีกก็ขอโทษแฟนๆด้วยการมอบผลงานที่ยอดเยี่ยมให้นะครับซึ่งก็เอาใจช่วยเขาต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนฝั่งไหนนะครับผมก็อยากให้เอาใจช่วยเขาต่อไปนะครับอยากให้เขาลงสนามบ่อยขึ้นนะครับเพราะมันเป็นช่วงท้ายแล้วเนาะอยากดูแบบจุใจอ่ะ นั่นแหละครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับการที่โรนัลโด้ทำสถิติ 18 ปีติดก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน